Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
ตรอกหลังของสวรรค์สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อกับเกม The Battle Cats ครับเรามาลุยในด่านตำนานเขียวกันต่อเลยนะ หลังจากที่เคลียร์ด่านอื่นๆกันไปหมดแล้วนะครับ มา ด่านแรกชื่อว่าทางเข้ากระตือรือร้นนะ ก็ผมใช้แมวเซตปกติในการสู้กับด่านแรกๆมาใช้ละกันนะครับ ดูซิว่ามันจะมี monster แปลกๆอะไรผมมาหรือเปล่านะ เจอมอสท่าซากเลย เราก็เลยเอาแมวหัวกรวยนะครับมากันท่าซากสักนิดนึง แต่มันมีเอเลี่ยนเนี่ยสิ แคสลี่ซาบ พัวนี่สาบไปเลยครับ ตามมาด้วยอิซานากิ เซตนี้ เอามาใช้กันได้เกือบทุกธาตุยกเว้นธาตุ ธาตุเทพ ตัวแรงๆนะ แต่ว่ามันเป็นธาตุพื้นฐานนะเป็นเซตพื้นฐานของผม โอเค ผ่านไปหนึ่งด่านด่านต่อมา อะไรอะ ชานพักหน้าบ้านครับ คล้ายๆอารมณ์กับระเบียงหน้าบ้านอะไรแบบนี้นะเปิดมาเจอหมูแดงครับ ตบพัวนี่เงินเด้งเลย เอาแคนแคนตบอีกรอบนึง นั่นแหละจะได้เรียกอูเบอร์มาสักตัวหนึ่ง เฮ้ยด่านนี้มีหมู หมูแดงนกกระจอกเทศ ไม่ได้พกตัวตีธาตุขาวมาด้วย อ่ะเอาอิซานากิไปสู้แล้วกัน มิเชลก็ มีแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนกกระจอกเทพมันมีติดคลีด้วยนะ พอติดคลีก็คือไอตัวแมวโลหะเราก็จะ กันได้ไม่นานครับ ไปแคสลี่ อิซานากิปิวไปแล้ว เอาแคสลี่แต่แคสลี่มันสาบระยะไกลอ่ะถ้ามันมาใกล้ตัวก็สาบไม่ได้ไง ไม่โดนผล ต้องพึ่งนานาโฮะ หรือเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ไม่เซเราต้องชนะเซ โอ้ด่านนี้ถ้าเราเอา เอาตองยองมาน่าจะจัดการได้ อิซานากิยังปิวแต่ไม่เป็นไรครับ มีนานาโฮะนานาโฮะมาพอดีเอาตีไม่โดนอีก อ่ะโอเค หวังว่าจะไม่มีนกกระจอกเทศตัวที่สามโผล่มานะสองตัวก็พอแล้วนะ อืมนี่ฟาดไปเลย ฟาดมันฟาดมัน โอเค ลุย ลุยต่อกันไปครับ โซฟาเมาค้าง ด่านนี้ผมปรับทีมหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันเจอสลาแมนเดอร์สองท่าสองตัวนะ มีสลาแมนเดอร์ ท่าซอมบี้แล้วก็หมาน้ำ นะครับ ตัวที่ผมเอามาใช้ในการจัดการด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่า มันจำเป็นจริงๆก็คือเจ้าสิงสังเวียนเอาเอาไว้ผลักไอตัวสลาแมนเดอร์นะครับ ให้มันถอยหลังอย่าให้อย่าให้มันใกล้ป้อมเรานะ ส่วนตัวที่สองก็คือ ไอ้ไข่ที่มัน ผมเพิ่งวิวัฒน์วันนี้เลยนะครับ ไอ้ไข่ตัวนี้เนี่ย มันคือเจ้าเป็ดนะครับ แมวขี่เป็ด ซึ่งมันสามารถกระแทก ธาตุซอมบี้ได้นะ จริงๆน่าจะกระแทกได้หลายธาตุนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันก็เลยเป็นการผลัก ไม่ให้มันเข้าใกล้ป้อมอะระหว่างที่เราไม่ให้ผลัก เอ่อ ต้องบอกว่าเราผลักมันออกไปจากป้อมเนี่ยนะ เราก็ต้องรีบจัดการไอ้ธาตุสองตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือ ไอ้ปีศาจเนี่ยนะ ราชาปีศาจสีแดงกับหมาน้ำเอเลี่ยนนะครับ ต้องรีบจัดการไม่งั้นเดี๋ยว ป้อมเราจะแตกก่อนนะ เนี่ยเห็นปะ โอเค มันตุยเป็นปุยไปแล้วครับ แต่มันก็เกิดมาใหม่ได้นะ เห็นไหม นี่อ่ะ ผลักมาให้ไกล ดีนะว่า ยังพอมี ศิลาในการวิวัฒน์ไข่ใบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นไข่เบอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปลงในช็อตแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เล่นป้อมก่อนเลยครับ อ้าว เจออิซานากิ ดาบทิ่มไปตุยเลยครับ ป้อมแต่ ผมว่าด่านนี้ ด่านใหญ่เนี่ย น่าจะยากที่ด่านนี้แหละ ด่านอื่นน่าจะง่าย มันต้องมีได้ยากสักด่านหนึ่งนะครับ สำหรับไอ้ด่านตำนานเขียวนะ แต่เราก็ผ่านมาได้นะ ลุยกันต่อครับกับด่านที่มีชื่อว่า ครัวเป็นระเบียบ จะเป็นอย่างไร ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูอ่ะลุยครับ พัว ด่านครัวเป็นระเบียบ แล้วถ้ามันไม่เป็นระเบียบล่ะ ก็ช่างมันสิเราก็ลุยไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเช่นเคย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพนกวิน เพนกวิน star มาด้วย เพนกวินเอเลี่ยน star มาทำให้เรา warp ได้นะครับ แล้วก็มีเอเลี่ยน พวก ไม่ใช่เอเลี่ยนดิเพนกวิน เพนกวินธรรมดาด้วยเพนกวิน ซอมบี้ด้วยนะเพนกวินซอมบี้มันจะมุดดินไปไปโจมตีด้านหลังเราได้ครับ มามีปลาเทวดา แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่บอกเลย เราว่าเราจัดการได้นะ แล้วว่าเราเอาอยู่นะ ต้องบอกอย่างนี้ เราเอาอยู่นะ ปราบได้แน่นอนครับแบบนี้ ภารกิจเสร็จสิ้นครับ ชนะไป ลุยกันต่อครับ อ่างอาบน้ำแห่งความเพ้อฝัน เปิดมาก็เจอมาน้ำธาตุไฟเลยครับ เพ้อฝันจริงๆอ่ะมา แล้วเจอนกด้วยไม่ค่อยชอบนกเท่าไหร่ ถ้านกมาทีละตัวสองตัวก็ได้อยู่ แล้วก็เอาเจ้าอันนี้ไปปราบได้นะ แมว แมวจิ๋วเราเนี่ย แมวไดฟุกุเนี่ยนะ แมวสลามตั้งสามนะ ต้องหาตัวตีเวฟครับไอตัวเนี้ย หาต้องหาจังหวะตีครับ ถ้าตีเวฟได้ก็จะปาดไปหมดเลยอะ แต่ถ้าไม่ได้ป้อมเราก็จะแตกครับ มันก็คือลุ้นอะ ใช้ดวงเหมือนกัน เคาะปาดทีนั่นแหละ เห็นไหมพอปาดได้เสร็จก็เรียบร้อยเลย แต่อย่างที่บอกนะครับ มันต้องปาดให้ได้นะ ถ้าตุยก่อนก็จบ อืม แล้วป้อมปืน อ้าว เป็นป้อมปืนอันนี้เหรอ ลืมเปลี่ยน ถ้าเอาป้อมปืนธรรมดาก็อาจจะจัดการได้ครับ เป็นบาสศักดิ์สิทธิ์มาซะงั้น ไม่เป็นไร เราจัดการได้อยู่แล้วนะ เชื่อฝีมือเราหน่อย เราจัดการได้ ตุ้มตาม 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 โอเค เรียบร้อยครับ เหลือกี่ด่าน อีกด่านนึงป่ะเนี่ย เอา เอา เอาเซต เซต เซตทีมเดิมกลับมาก่อน ห้องแต่งตัวของแกะ แกะมีห้องแต่งตัวด้วยเหรอ เฮ้ย เจอหมาดำว่ะ หมาดำก็หมาดำ เราสู้ได้ ไปลุย อื้อหือ เจ้าบันบันครับ เจอบันบันดำ ไม่กลัวไม่กลัว โคอาล่ามาก็ ก็ทำอะไรเราไม่ได้อะ ถ้าเรามีทั้งแคสดี้แล้วก็อิซานากิอะพอจัดการได้อยู่แล้วไงแบบนี้ ชนะสบายๆครับด่านนี้ถือว่า ไปยากไอ้ตรงนั่นนะตรงด่านที่มันมีสลาแมนเดอร์ ที่มีมาน้ำอะไอ้ที่มีหมาน้ำอะนะ อืมต้องเล่นหลายรอบหน่อยผมเล่นไปผมเล่นไปประมาณ สามสี่ รอบ อืมโอเคเรียบร้อยครับจบด่านไปตำนานเขียวอีกหนึ่งด่านนะครับ
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวบอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง